ร่วมสดยามเช้าโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน บริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชน และโรงไฟฟ้า NPS หนึ่งในกลุ่ม AA Power
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการสดยามเช้านะครับวันนี้พบกันในเช้าวันจันทร์นะครับ21 กรกฎาคมวันทำงานวันแรกของสัปดาห์นะครับก่อนที่ตลาดหุ้นจะเปิดทำการเราย้อนกลับไปดูภาพของการลงทุนเมื่อวันสุดท้ายของสัปดาห์ที่แล้วนะครับวันศุกร์นะครับซึ่งก็ปรากฏว่าดัชนีตลาดหุ้นนี่ก็เคลื่อนไหวในแดนลบ นะลบลงไปต่ำสุดนี่ลบไป 12.13 จุดนะครับแต่ว่าปิดตลาดนี่ก็สามารถปิดบวกได้สำเร็จนะครับโดยปิดที่ประทานโทษครับปิดก็ปรับตัวลดลงด้วยนะครับลบไป 2.25 จุดครับปรับตัวลดลง 0.15% ปิดที่ระดับ 1,533.41 จุดอย่างที่เราเห็นในตารางนะครับมูลค่าการซื้อขายคึกคักมากครับ 64,967.28 ล้านบาทเลยนะครับ โดยที่ถ้าจำแนกก็ปรากฏว่านักลงทุนต่างชาตินะครับรวมทั้งนักลงทุนรายย่อยแล้วก็บัญชีหลักทรัพย์นี่ซื้อสุทธิกันหมดเลยนะครับ ต่างชาตินี่ยังซื้อสุทธิอยู่ 796.94 ล้านบาทนะรายย่อยซื้อสุทธิ 2,515.94 ล้านบาทแล้วก็บัญชีหลักทรัพย์นะครับซื้อสุทธิ 723.47 ล้านบาทกลุ่มเดียวครับที่ขายสุทธิเมื่อวันศุกร์ก็คือสถาบันขายสุทธิ 4,036.34 ล้านบาทนะครับแล้วก็ถ้าเราดูภาพรวมนะครับก็จะพบว่าตั้งแต่ต้นเดือนกรกฎาคมเป็นต้นมาจนกระทั่งถึงเมื่อวันที่ 18 กรกฎาคมคือวันศุกร์ วันสุดท้ายการซื้อขายสัปดาห์ที่แล้วนะครับต่างชาตินี่ซื้อสุทธิถึง 16,493.92 ล้านบาทนะครับแล้วก็ที่ซื้อสุทธิอีกกลุ่มหนึ่งก็คือบัญชีหลักทรัพย์นะครับที่ขายมี 2 กลุ่มครับก็คือรายย่อยกับสถาบันนะครับโดยสถาบันก็ขายสุทธิไป 7,229.87 ล้านบาทนะครับรายย่อยก็ 14,486.37 ล้านบาท5อันดับหลักทรัพย์เมื่อวันศุกร์นะครับเนื่องจากว่ามีประกาศที่จะเลื่อน การประมูล 4G ออกไป 1 ปีนะครับก็มีผลทำให้มีการเทขายหุ้นในกลุ่มสื่อสารนะครับเราก็จะเห็นนะครับอันดับ 1 Advance ลงไป 11 บาท InTouch ลงไป 2.50 บาทนะครับแล้วก็อันดับ 5 True ก็ลงไป 40 สตางค์นะครับแต่ที่เหลืออันดับ 3 อันดับ 4 นี่ก็จะเป็น BMCL นะครับแล้วก็ BLAND อันนี้บวกทั้ง 2 หุ้นนะครับ มีข่าวประชาสัมพันธ์นิดหน่อยนะครับบริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชนหรือว่า PTTGC นะครับ เสนอขายหุ้นกู้อายุ 7 ปีอัตราดอกเบี้ย 4.50% ต่อปีนะครับโดยจะเสนอขาย 2 ช่วงคือวันที่ 28 ถึง 29 กรกฎาคมนี้ สำหรับผู้ถือหุ้นกู้เดิมนะครับที่ครบกำหนดในวันที่ 30 เมษายน 2557 นะครับแล้วก็วันที่ 4 ถึงวันที่ 7 ก็สำหรับผู้ที่ลงทุนทั่วไปนะครับ จองซื้อได้ที่สาขาของธนาคารกรุงเทพกรุงไทยกสิกรไทยและไทยพาณิชย์ทั่วประเทศนะครับโดยสอบถามเพิ่มเติม call center ของธนาคารกรุงเทพก็หมายเลข 1331 นะครับธนาคารกรุงไทยก็ 1551 ธนาคารกสิกรไทย 028888888 กด 02 นะครับแล้วก็ไทยพาณิชย์ 02 777 7777 นะครับ เอามาดูที่ตลาดหุ้นยุโรปแล้วก็ตลาดหุ้นสหรัฐกันนะครับเมื่อวันศุกร์นั้นเคลื่อนไหวกันอย่างไรนะครับวันศุกร์ก็ดูเหมือนว่ายุโรปเองก็ยังได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเนื่องจากมีการยิงเที่ยวบินของ จากมาเลเซียแอร์ไลน์นะครับ MH17 นะครับก็ทำให้เมื่อวันพฤหัสนั้นหุ้นก็ร่วงลงไปหนักนะครับวันศุกร์ก็ยังมีผลกระทบนะครับโดยเฉพาะหุ้นของสายการบินต่างๆของยุโรปนั้นเนี่ยก็ปรับตัวลดลงนะครับ ก็ส่งผลทำให้มีเพียง ดัชนีหุ้นของอังกฤษนะครับฟุตซี่100ที่บวกไปได้ 11.13 จุดหรือ 0.17% แล้วก็ CAC 40 ของฝรั่งเศสนะครับบวกไป 19.19 จุด 0.44% อันนี้คือร่วงลงมาแรงแล้วเมื่อวันพฤหัสนะครับส่วน DAX เยอรมันยังลบต่อนะครับลบอยู่ 33.86 จุดครับ 0.35% นะครับในขณะที่ตลาดหุ้นสหรัฐก็เริ่มรับข่าวแล้วก็เริ่ม rebound กลับนะครับเพราะว่าเมื่อวันพฤหัสนั้นก็ปรับลงไปแรง ก็ทำให้ปิดตลาดนั้นจากแรงหนุนของผลประกอบการนะครับทั้ง Google ที่ออกมาดีเกินคาดแล้วก็ GE นะครับ สองหุ้นใหญ่นี่ก็ช่วยหนุนทำให้ดาวโจนส์นี่บวกขึ้นมาปิดอยู่เหนือ 17,000 จุดได้ครั้งหนึ่งนะครับโดยบวกไป 123.37 จุดครับ 0.73% NASDAQ นี่บวก 68.70 จุดครับ 1.57% และ S&P 500 บวกอยู่ 20.10 จุดครับ 1.03% ดูทั้งสัปดาห์โดยภาพรวมแล้วดาวโจนส์ NASDAQ แล้วก็ S&P 500 ก็ยังเป็นสัปดาห์ที่ยังบวกได้นะครับโดยสูงสุดก็เป็นดาวโจนส์ครับบวกอยู่ 0.9 นะครับส่วน NASDAQ กับ S&P 500 ก็บวกประมาณ 0.4 0.5% นะครับเอามาดูที่ตลาดเอเชียเช้าวันนี้ครับตลาดหุ้นญี่ปุ่นวันนี้ปิดทำการนะครับเนื่องในวันแห่งทะเลหรือว่าวันยูมิโนะฮิของเขานะครับ ส่วนตลาดอื่นๆก็ดูจะแกว่งตัวในกรอบแคบๆนะครับโดยดาวโจนส์ประทานโทษครับเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตล่าสุดนี้บวกอยู่ 1.83 จุดนะครับ 0.09% ก็ถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์เท่ากับฮั่งเส็งนะครับ 21.22 จุด สเตรทไทม์สิงคโปร์บวกอยู่ 6.78 จุดนะครับ หรือว่า 0.2% ในขณะที่ในกลุ่มเดียวกับเรานะครับทั้งอินโดนีเซียแล้วก็ฟิลิปปินส์เช้าวันนี้เปิดมาล่าสุดนี้บวกอยู่นะครับโดยจาการ์ตานี่บวกอยู่ 20.45 จุดครับ 0.4% แล้วก็ฟิลิปปินส์ก็บวก 13.70 จุดหรือว่า 0.2% นะครับหุ้นไทยวันนี้เปิดมาก็คาดกันว่าน่าจะเป็น sideway up นะครับมีโอกาสที่จะไปได้ต่อแต่ว่าก็อาจจะเจอแรงเทขายได้นะครับต้องติดตามดูว่านักลงทุนต่างชาติจะยังเดินหน้าซื้อต่อหรือว่าจะ มีการตัดสินใจเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะครับส่วนค่าเงินเช้าวันนี้ครับเงินบาทก็เปิดตลาดมาอ่อนค่าเล็กน้อยนะครับ 32.17 ถึง 32.18 นะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่ก็ต้องเรียกว่าเงินบาทผันผวนมากนะครับแกว่งตัวถึง 10 สตางค์นะครับปัจจัยสำคัญนั้นเนี่ยก็มีทิศทางที่ bias แข็งค่าเพราะว่ามี fund flow หรือว่ามีเงินทุนไหลเข้ามาในตลาด ทางพันธบัตรแล้วก็สินทรัพย์เสี่ยงนะครับ ส่วนราคาน้ำมันครับก็หลังจากที่ขึ้นไปอย่างร้อนแรงเมื่อวันพฤหัสนะครับวันศุกร์นี่ก็มีการเทขายทำกำไรเราก็จะเห็นว่าตลาดสหรัฐนะครับ WTI ลงมา6เซนต์เบรนท์ลงมา65เซนต์นะครับก็ปิดในระดับราคาที่เบรนท์นี่ 107.24 เหรียญต่อบาร์เรลครับเอาละครับเราไปพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามความเคลื่อนไหวราคาทองคำครับ
คุณรู้ไหม หลาย ๆ ประเทศไม่มีทั้งเทคโนโลยีและทรัพยากร แต่ใช้เวลาเพียงไม่กี่สิบปีในการพัฒนาประเทศ นั่นทำให้เรารู้ว่า ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จะช่วยผลักดันประเทศให้ก้าวไปข้างหน้าได้ แล้วทำไมประเทศไทยจะทำอย่างนั้นบ้างไม่ได้
เราเชื่อมั่นว่าความรู้ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจะสร้างอนาคตใหม่ ทุกย่างก้าวของการเติบโตล้วนมีความสำคัญ เราเชื่อมั่นในเส้นทางที่ก้าวเดิน บนความตั้งใจจริง ที่จะส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดี ควบคู่กับการดูแลสิ่งแวดล้อม เพื่อประโยชน์สูงสุดต่อสังคม และคนไทยทุกคน เติบโตร่วมกันได้อย่างยั่งยืน PTT Global Chemical 1ใน 10 บริษัทชั้นนำของโลก ด้านการพัฒนาอย่างยั่งยืนในกลุ่มธุรกิจเคมีภัณฑ์จาก DJSI
ทองคำที่ตลาดสหรัฐนะครับก็ปรากฏว่าวันศุกร์หลังจากที่วันพฤหัสขึ้นไปร้อนแรงนะครับวันศุกร์มีแรงเทขายทำกำไรย่อลงมา7เหรียญ50เซนต์นะครับก็มาอยู่ที่ระดับราคา 1,309 เหรียญ40 เซนต์ก็เห็นได้ชัดนะครับว่ายังไม่หลุด 1,300 เหรียญนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นแนวรับที่ยังแข็งแกร่งอยู่ ก็ส่งผลทำให้เมื่อวันศุกร์นะครับสมาคมค้าทองคำบ้านเรานี่ประกาศราคารวมเบ็ดเสร็จ4ครั้งบวกไป100บาทแล้วก็วันเสาร์นั้นประกาศราคาอีกครั้งหนึ่งก็เป็นการโค้ดราคา 1,309 เหรียญ40 นี่แหละครับ ก็บวกขึ้นมาอีก50 บาทก็เท่ากับวันศุกร์ต่อเนื่องมาวันเสาร์นะครับราคาทองบ้านเราบวกขึ้นไป150 บาทแต่เช้าวันนี้ไปดูราคากันครับก็ปรากฏว่าปรับตัวลดลงไป50 บาทนะครับโดยอ้างอิงราคาโกสปอตนี่ 1,311 เหรียญ50 สตางค์แต่ว่าที่ดูจะมีผลกระทบมากคือค่าเงินครับแข็งค่ามากครับโคโค่ที่32 บาท 8 สตางค์นะครับตัวนี้มีผลทำให้ ทองคำเช้าวันนี้แทนที่จะบวกขึ้นไปได้กลับลดลงไป50 บาทต่อบาททองคำเอาละครับวันนี้หมดเวลาครับต้องลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ